Challenge ทำเมนูปลากระป๋อง 3 วัน วันที่ 1 เมนูแรกของ challenge นี้ก็จะเป็นน้ำพริกอ่องปลากระป๋องนะทุกคน ปลากระป๋องที่จีใช้วันนี้ก็คือกระป๋องละ 8 บาทเองอ่ะ ก็จะเป็นของแบรนด์เรือไทยนะ ขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำพริกสำหรับทำน้ำพริกอ่องไป 2 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยปลากระป๋องลงไปเลย 1 กระป๋อง แล้วก็โคเลโคเลให้ปลากระป๋องกับน้ำพริกอะเข้ากัน จากนั้นก็ตอกไข่ลงไป 1 ฟอง ตอนนี้เครื่องน้ำพริกของเราก็เสร็จแล้ว ไปตั้งกระทะกัน ใส่น้ำพริกที่เราเตรียมไว้ลงไป จากนั้นก็ตามด้วยมะเขือเทศ ผัดแล้วจีรู้สึกว่ามันแห้งไปนะ จีก็เลยเติมน้ำสะอาดไปนิดหน่อย ปรุงรสด้วยน้ำตาลกับน้ำปลาอย่างละครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็จะใส่ผงนัวลงไปด้วย พอชิมแล้วได้รสชาติตามที่เราชอบแล้ว ถึงจะใส่ต้นหอมผักชีลงไปในขั้นตอนสุดท้ายนะ ตอนนี้น้ำพริกปลากระป๋องของเราก็เสร็จแล้ว ทำง่ายมาก นี่ใช้ปลากระป๋องแค่กระป๋องเดียวเองนะ น้ำพริกก็คือข้นแล้วอะ แล้วก็ไปตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟกันเลยดีกว่า วันนี้จีก็จะกินกับไข่ต้มยางมะตูม ขอตกแต่งหน้าน้ำพริกด้วยผักชีนิดนึงนะทุกคน เสร็จแล้วน่ากินไหม ไป เราไปชิมรสชาติกันเลยดีกว่า ปกติเราจะใช้เนื้อหมูทำใช่ไหม แต่รอบนี้คือใช้ปลากระป๋องทำ อยากจะบอกว่าอร่อยมาก แซ่บมากอะทุกคน มันก็จะคล้ายๆป่นปลานะ แต่รสชาติก็เป็นน้ำพริกอ่องเลย และเมนูเนี้ยก็เหมาะกับสายประหยัดมากๆเลยนะทุกคน ทำทีนึงก็คือกินได้หลายมื้อ และวัตถุดิบที่ใช้ทำก็ราคาไม่แพงด้วย จีซื้อน้ำพริกมา 10 บาท ไข่ไก่ก็ตกฟองละประมาณ 5 บาท ส่วนผักก็ราคาประมาณ 20-30 แต่มันก็สามารถกินได้หลายมื้อ แล้วก็ไปทำเมนูอื่นได้อีก แล้วปลากระป๋องก็คือ 8 บาทเองอะทุกคน ถ้าใครสนใจก็เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของจี แล้วก็จิ้มที่ตะกร้าได้เลย